สวัสดีค่ะพบกับน้องมินนี่นะคะ วันนี้น้องมินนี่จะพามาชมเจ้าตัว Ranger Wildtrak ตัวนี้นะคะ อยู่ด้านหลังของเราสีเทาดำนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นของตัว Ranger Wildtrak หก At นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้น้องมินนี่จะพามาชมนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ สีดำเงานะคะ ตัดด้วยกับสี two-tone สีเทานะคะ ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะคะ หรือว่าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน นะคะ เป็นไบโทเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะพี่ ค่ะ เรามาชมด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้ออัดลอยขนาด สิบแปด นิ้วเลยนะคะ มาพร้อมกับยางขนาด สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด เลยค่ะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาชม ด้านบนกันนะคะ ก็จะมีราวหลังคาให้นะคะ ตัวนี้จะตัดด้วยสี โทนสีขาว ค่ะ แล้วเราก็มาดูด้านหลังกันนะคะ ก็จะมี roll bar นะคะ เขาเรียก skirt bar ใช่ไหม ใช่ค่ะ ด้านหลังนะคะตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะ มีคำว่า Wildtrak อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ด้านหลังของเรา ค่ะ ส่วนฝาท้ายนะคะ บอกเลยค่ะว่าเบาค่ะ ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมี ที่ชาร์จนะคะ แบบไฟฟ้านะคะ เบามาก มือเดียวก็ยังได้เลยจ้า เดี๋ยวมินนี่พาไปชมด้านในกันนะคะ ว่าภายในเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ เบาะคู่หน้าหน้านะคะ สามารถปรับได้ทั้งคู่เลยนะคะ แบบไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ถึงแปดทิศทางเลยนะคะ ค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบ Sync โฟร์ เอ นะคะ รองรับด้วย Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะคะ ค่ะ ส่วนพวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ชมรอบคันของเจ้าตัว Ranger Wildtrak ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะใกล้เปิดเทอมแล้วนะคะ มีโปรโมชั่นตัว ช่วงเปิดเทอมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะคะ แล้วก็เรื่องของตัวส่วนลดนะคะ หรือลูกค้าคนไหนนะคะ อยากแต่งหล่อๆเท่ๆค่ะ สามารถโทรหาน้องมินนี่ได้ หรือทักหาน้องมินนี่ได้ตามเบอร์ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า นะคะ แล้วพบกับน้องมินนี่นะคะ บ๊ายบาย